สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราอยู่กันที่การแข่งขันรายการขุนทองคำครั้งที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับผม ในกระดานนี้ฝ่ายขาวได้แก่นายวิเชียรชื่นการค้าหรือว่าจ่าเชียรนะครับผม ซึ่งผมหารูปเขาไม่เจอนะครับ ก็เลยเป็นตัวแบงค์ๆนี้นะครับผม ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีรูปจ่าเชียรแล้วต้องการจะแบ่งปันนะครับ ก็สามารถส่งมาได้ที่อีเมลตามมุมขวาล่างของคลิปนี้นะครับ หรือว่าในรายละเอียดคำอธิบายของคลิปก็มีนะครับผม และถ้าใครมีกระดานเซียนอยากให้ผมวิเคราะห์ก็สามารถส่งมาได้เช่นกันนะครับผม โอเคครับต่อครับ ฝ่ายดำครับ นายสุชาติชัยวิชิตหรือว่าเซียนป่องนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยนะครับผม ในกระดานนี้ทั้งสองฝั่งเล่นเป็นม้าขวานะครับผม ฝ่ายขาวเปิดที่ชอสี่ครับ ดำเบี้ยชอห้า ขาวเบี้ยจอสี่ ม้าจอเจ็ด ม้าฉอสาม โคนฉอเจ็ด เม็ดฉอสอง เม็ดคอเจ็ด เม็ดจอสาม เบี้ยคอห้า โคนชอสอง ตรงนี้จะแปลกนิดนึงนะครับผม เพราะว่าม้าโยงขวามาตรฐานที่เราเห็นกันในสมัยนี้เนี่ย ก็จะเป็นขึ้นมาตรงๆที่ชอสองนะครับผม หรือว่าจอสองก็มีนะครับผม แต่ในตานี้เนี่ยจ่าเชียรไปที่ชอสองครับผม เบี้ยงอห้า โคนคอสอง ม้าคอหก ม้างอสอง เม็ดงอหก ขุนจอสอง โคนงอเจ็ด เบี้ยขอสี่ โคนชอหก โคนขอสาม ขุนชอเจ็ด ณ จุดนี้ทั้งสองฝั่งก็ขึ้นหมากเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปครับขาวขึ้นโคนมาที่กอไก่สี่นะครับ เป็นรูปโคนก้าวร้าวนะครับผม ที่นิยมกันในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะครับผม ดำทิ่มเบี้ยขอห้าครับ และในรูปนี้นะครับ การเดินโคนก้าวร้าวของฝ่ายขาวที่เรานิยมเห็นกันเนี่ย ก็จะเป็นการถอยโคนมาที่ขอไข่สามนะครับผม ถ้าฝ่ายขาวขึ้นเบี้ยมาที่กอไก่ห้าก็จะเป็นการบังคับให้ฝ่ายขาวต้องกินเบี้ยเข้าไปนะครับ ที่คอควายห้า พอเม็ดกินกลับมาปุ๊บ และจุดนี้ทิ่มเบี้ยขึ้นไปที่จอจานห้านะครับผม แต่ในตานี้เนี่ยบางท่านอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมเราไม่ทิ่มเบี้ยขึ้นไปไล่เม็ดก่อนล่ะครับ ที่งองูสี่ แล้วพอดำถอยเม็ดลงไปแล้วค่อยทิ่มเบี้ยจอจานห้าขึ้นไปต่อ คำตอบคือว่าถ้าขาวครับทิ่มเบี้ยไล่เม็ดขึ้นมาเนี่ย ดำไม่หนีเม็ดนะครับผม ดำใช้เบี้ยกินไล่ม้าก่อนครับผม ขาวใช้ม้ากินและเม็ดค่อยถอยกลับไป อ่า ในจุดนี้เนี่ยฝ่ายดำไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แต่ฝ่ายขาวเนี่ยสิเสียเบี้ยตรงกลางไปนะครับผม ทำให้เกิดช่องตรงที่ผมวงไว้เนี่ย อืม ต่อมาเนี่ยฝ่ายดำก็จะสามารถไหลโคนไหลม้าออกมาได้นะครับผม แต่การที่เบี้ยขึ้นมาเนี่ยจริงๆมันจะ work นะครับผม ถ้าเกิดว่าขุนดำไม่ได้อยู่ณจุดฉอชิงเจ็ดครับผม แต่ไปอยู่ข้างในแทนนะครับ ก็คืององูเจ็ด ก็จะทำให้ถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยเบี้ยกินกลับเข้ามาปุ๊บม้ากินนะครับ เป็นการจับทั้งเม็ดทั้งเบี้ยนะครับ สุดท้ายดำก็จะเละนะครับ เพราะว่าไม่มีทางที่จะสามารถผูกสองตัวได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย หลังจากที่ฝ่ายดำทิ่มเบี้ยไล่โคนลงมานะครับ โคนฝ่ายขาวไม่ถอยลงมานะครับ แต่เลือกที่จะเอาเบี้ยนะครับ กินเบี้ยเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเอาโคนเนี่ยแลกกับเบี้ยเม็ดนะครับ ในตานี้ฝ่ายดำก็กินโคนนะครับ และขาวกินเม็ดอีกทีหนึ่งครับ ฝ่ายดำเอาโคนกินเบี้ยหงายนะครับผม แล้วเรือก็ค่อยมายึดครองนะครับผมที่ขอไข่หนึ่ง ในการเดินรูปแบบนี้ก็จะเป็นมาตรฐานนะครับผมทั้งสองฝ่ายเนี่ยสูสีกันนะครับผม ต่อมาครับดำเอาเรือมาต่อครับที่ขอไข่แปด ขาวไม่แลกเรือนะครับ แต่ขึ้นเม็ดมาที่งองูสี่เพื่อเตรียมทิ่มเบี้ยที่จอจานห้านะครับผม ก็จะเป็นการไล่โคนนะครับผม พอโคนถอยไปปุ๊บเนี่ยเม็ดขาวก็ไล่ตามมาครับที่คอควายห้าเพื่อเตรียมคาดโคนกลับมานะครับผม เบี้ยของฝ่ายขาวก็สามารถไหลมาผูกโยงกันได้นะครับ เป็นห่วงโซ่นะครับ ในจุดนี้ฝ่ายดำเนี่ยก็เลยตอนแรกนะครับ ตัดเบี้ยมาก่อนนะครับ ดูเชิงที่ชอสี่ ฝ่ายขาวเอาเบี้ยกินคืน และฝ่ายดำทิ่มเบี้ยมาที่จอจานห้าแทนนะครับผม ฝ่ายขาวเอาเบี้ยกินครับ เบี้ยกินเบี้ยและเม็ดถอย ดำเอาเรือมาที่งองูแปด ขาวเอาเรือมาที่ชอชิงหนึ่งนะครับ กดขุนเตรียมเปิดลุกนะครับผม แต่ว่าตานี้เนี่ยขาวยังไม่มีตาเปิดที่สวยนะครับผม นอกจากกินเบี้ยตัวเดียว ดังนั้นในตานี้เนี่ยดำก็เลยยังไม่สนใจครับ กินเบี้ยเข้ามาก่อนที่จอจานสี่ครับ ขาวใช้ม้ากิน เรือแลกเรือที่ขอไข่หนึ่งครับ ดำไหลโคนลงมา ขาวถอยม้ามาที่ชอช้างสาม ดำเสนอแลกเรืออีกทีนึง ขาวแลก ดำแลก ขาวโยกม้ามาจับโคนเป็นปากที่สอง ดำเอาขุนติดโคนที่จอจานหก ขาวเอาโคนขึ้นมาเล่นที่ชอชิงสาม ดำโยกม้ากลับมาที่งองูเจ็ด โคนขาวเสนอแลกที่จอจานสี่ ดำแลก ขาวเอาม้ากิน ดำเอาโคนไล่ม้า ม้าถอยมาที่งองูสอง ดำขึ้นม้ามาเสนอแลกที่ชอชิงห้า ขาวแลก ดำเอาขุนกิน ขาวปักไล่โคน โคนถอยไปที่คอควายหก ขาวขึ้นม้ามาที่จอจานสี่ ซึ่งผมว่าจุดยืนเนี้ยเป็นจุดยืนของม้าที่สวยมากนะครับ เพราะว่าท่านผู้ชมลองดูนะครับ ด้านหน้าโคนเนี่ยไม่สามารถขึ้นได้นะครับ เพราะมีม้ากับเบี้ยกันไว้หมดแล้ว ตรงฝั่งขวาครับ ก็มีม้ากับเบี้ยกันไว้หมดเหมือนกันนะครับ การจะไหลขุนลงมาจับเบี้ยนี่ยากมากนะครับผม ฝ่ายดำเลยเดินม้ามาเสนอแลกนะครับ ที่คอควายห้า และในตานี้ก็ถือว่าเป็นตาพลิกเกมเลยนะครับ เพราะว่าจากที่ตอนนี้เนี่ยสูสีกันนะครับผม แต่พอฝ่ายขาวนะครับ เอาม้าเข้าไปแลกครับ ดำเอาโคนกินมาเนี่ยทำให้ฝ่ายขาวเสียเปรียบทันทีนะครับผม ถึงแม้จะยังมีโอกาสเสมออยู่ก็ตามนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็เสียเปรียบฝ่ายขาวนะครับ เพราะอะไรฝ่ายขาวถึงเสียเปรียบ ท่านผู้ชมลองดูไปกับผมนะครับ ในตานี้เนี่ยเบี้ยที่กอไก่กับเบี้ยที่คอควายของฝ่ายขาวไม่สามารถเดินได้แล้วนะครับ เบี้ยที่งองูก็ไม่สามารถขึ้นได้ครับ ตัวเม็ดนี่ก็ขึ้นไม่ได้เช่นกันนะครับผม ขาวยังมีเบี้ยตัวนี้ที่ผูกยากอีกนะครับ เพราะว่าม้าหายไปแล้ว ในขณะที่ฝ่ายดำยังมีตัวเดินอยู่เยอะนะครับ เบี้ยของฝ่ายดำก็สามารถขึ้นมาที่จอจานสีได้นะครับ ขุนดำก็สามารถเดินได้นะครับ อาจจะมาจับเบี้ยที่ยอหญิงสามก็ได้ และรอบๆนี้ก็มีตัวยืนปิดหมดนะครับ โคนเบี้ยจับไว้หมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยในรูปนี้ฝ่ายขาวก็ถือว่าเล่นได้ยากมากกว่านะครับผม แต้มสั่งหมากก็ถือว่ามีเบี้ยน้อยกว่าตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยมีเบี้ยสี่ตัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าฝ่ายดำมีโคนและฝ่ายขาวมีแค่เม็ดนะครับ ฝ่ายขาวเดินขุนมาที่งองูสองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝ่ายขาวไม่มีตัวไหนเดินได้นะครับ เดินเบี้ยมาที่ยอหญิงสี่ก็โดนขุนจับกินนะครับผม ถอยเม็ดลงมาก็โดนโคนไหลลงมาครับ ขึ้นเบี้ยขึ้นไปก็ไม่ได้แน่นอนนะครับ โดนกินครับผม โดนกินปากฝ่ายดำมากกว่านะครับผม เหลือแค่ทางเดียวคือเดินขุนมานะครับ เพื่อให้ขุนเนี่ยขึ้นมาที่คอควายสามและสามารถทิ่มเบี้ยที่งองูสี่ได้ แต่ฝ่ายดำไม่ยอมให้เกิดขึ้นแน่นอนครับ ฝ่ายดำทิ่มเบี้ยขึ้นมาก่อนนะครับ ที่จอจานสี่ เพื่อเป็นการหยุดไม่ให้ฝ่ายขาวสามารถทิ่มเบี้ยขึ้นมาไล่โคนได้นะครับ ที่งองูสี่ และฝ่ายขาวก็จะกินไปก่อนไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้ากินไปเนี่ยฝ่ายดำก็เอาขุนกินนะครับ และเบี้ยตัวที่คอควายสี่เนี่ยก็ลอยนะครับ ถ้าเอาขุนผูกไปปุ๊บเม็ดก็ขาดนะครับ ก็โดนกินก็แพ้นะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปที่ตานี้นะครับผม ถ้าฝ่ายขาวไม่เดินม้าไปแลกกับม้าดำที่คอควายห้าเนี่ย จริงๆมีอีกตาหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้รูปเกมเนี่ยยังคงความสูสีอยู่ครับ นั่นก็คือการเดินม้านะครับ มาที่ชอช้างสามครับ เพื่อลุก ขุนดำต้องหลบนะครับ สมมุติว่าหลบมาที่ชอช้างห้าแล้วกันครับ และทีนี้ครับ ขาวครับ ทิ่มเบี้ยที่งองูสี่ครับ ไล่ม้าครับ ดำเอาเบี้ยกิน ขาวเอาเม็ดกิน ไล่ม้าอีกทีหนึ่ง ม้าดำถอยไปที่ขอไข่เจ็ดนะครับ เพื่อรอโยกมาที่กอไก่ห้าหรือว่างองูหกนะครับ เพื่อรอจับเบี้ยที่คอควายสี่ตาต่อไป ดำเอาขุนขึ้นมาครับ ม้าโยกมา ขาวเอาขุนเก็บมาผูกเบี้ยนะครับ ที่คอควายสี่ และเกมก็ยังมีความสูสีกันอยู่นะครับ มีโอกาสสูงมากที่ผลจะออกมาเป็นเสมอนะครับ อย่างขาวเนี่ย ตาต่อไปขาวก็สามารถโยกม้าออกมาได้นะครับ เพื่อมาจับเบี้ยที่กอไก่สี่ โยกกลับมาที่เดิมคอควายสามมากอไก่สอง แล้วก็ขึ้นมาที่ขอไข่สี่เพื่อจับโคนกับเบี้ยก็ได้นะครับผม หรือถ้าขุนมันติดม้านะครับ ที่ยอหญิงสี่เนี่ยขาวก็มีทางเลือกนะครับ เช่นโยกม้ามาครับ เสนอแลกกันที่จอจานสี่ หรือว่าทิ่มเบี้ยขึ้นมาไล่ม้าก็ได้นะครับ ขุนดำกินม้าขาวก็กินม้าคืนนะครับผม อย่างยกตัวอย่างกรณีนี้นะครับ อ่า ถ้าเสนอแลกกันที่จอจานสี่เนี่ย ดำกินขาวกินแลกม้า ขุนดำกินยอหญิงสาม และต่อไปขาวก็จะอ้อมนะครับ แล้วก็มาจับกินโคนกินเบี้ยตรงนี้นะครับผม ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากของฝ่ายดำนะครับ ที่จะเอาโคนมาตัดกับเบี้ยหรือเม็ดนะครับผม ถ้าตัดได้สักตัวหนึ่งก็ถือว่าเสมอแล้วครับ ไม่มีทางไล่จน ฉะนั้นเนี่ยในตานี้เนี่ยถ้าถอยม้ากลับมาลุกได้เนี่ยก็จะดีกว่านะครับ ก็ยังคงความเสมอได้อยู่ ต่อนะครับ พอดำทิ่มเบี้ยมาที่จอจานสี่แล้วเนี่ย ขุนขาวก็เลยต้องหลบขึ้นมาที่คอควายสามนะครับ เพื่อเป็นการผูกเบี้ยทั้งสองตัวนี้นะครับ เบี้ยกินมาหงายที่งองูสามขุนกินเบี้ยหงายงองูสาม ขุนดำมาที่จอจานห้า ขาวหลบขุนไปที่คอควายสาม ขุนดำลงมาติดเม็ดที่จอจานสาม ขาวขึ้นเม็ดมาที่งองูสี่นะครับเพื่อเป็นการไล่โคนดำนะครับโคนดำไม่สามารถกินเม็ดได้นะครับถึงแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นเม็ดที่ฟรีแล้วก็ตามเพราะว่าขุนดำก็จะสามารถไหลมาที่ขอไข่สี่แล้วก็จับกินเบี้ยดำของฝ่ายดำนะครับแล้วก็จะเอาเบี้ยตัวที่กอไก่สามเนี่ยขึ้นไปหงายได้และถ้าเกิดรูปนี้ขึ้นจริงๆเนี่ยก็จะถือว่าเสมอกันนะครับเพราะว่าฝ่ายดำก็จะเหลือแค่โคนกับเบี้ยในฝ่ายขาวก็จะเหลือตัวเบี้ยซึ่งก็จะไล่กันไม่จนนะครับ โคนถอยไปที่ขอไข่หกครับ ขาวไม่มีอะไรเดินนะครับเดินมาที่ยอหญิงสี่ดำก็เดินเบี้ยมาอุดที่ยอหญิงห้านะครับแล้วก็ถามว่าฝ่ายขาวจะเดินอะไรต่อ ฝ่ายขาวเลือกที่จะเดินเบี้ยนะครับมาไล่โคนครับ โคนขึ้นมาที่ขอไข่ห้านะครับเป็นการผูกแบบห่วงโซ่นะครับผมแล้วก็เป็นการกันเบี้ยหงายนะครับที่คอควายหก และต่อไปขาวเหลืออะไรให้เดินครับขาวเดินเม็ดไม่ได้นะครับเพราะว่าเดินไปเนี่ยก็โดนขุนดำกินฟรีครับ ขาวจะเดินขุนก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเดินลงมาเนี่ยเม็ดขาวก็โดนกินฟรีนะครับแล้วก็โดนกินเบี้ยต่อด้วยก็แพ้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขาวก็เหลือแค่ตาเดียวให้เดินนะครับนั่นก็คือเอาเบี้ยขึ้นไปหงายนะครับมอบนะครับ ดำกินเบี้ยหงายฟรีครับ ขุนดำขึ้นมาที่คอควายสี่ โคนลุกที่งองูห้าครับขุนหลบมาที่ขอไข่สี่ ขุนดำกินขุนขาวกินเบี้ย ดำถอยโคนไปที่คอควายหก ขุนมาที่ขอไข่สี่ ดำถอยโคนไปที่ขอไข่เจ็ด ขาวขุนติดเบี้ยที่กอไก่ห้า ดำเอาขุนมาที่คอควายสี่ ขาวขึ้นเบี้ยที่กอไก่สี่นะครับเผื่อฝ่ายดำจะพลาดเดินขุนมาที่คอควายห้าก็จะเป็นตาอับของฝ่ายขาวและเกมก็จะบังคับเสมอนะครับ แต่ดำไม่หลงกลครับหลบขุนขึ้นมาที่งองูห้านะครับเพื่อเป็นการเปิดให้ฝ่ายขาวเนี่ยมีช่องอากาศหายใจให้ขุนลงมาได้นะครับผม และในตานี้นะครับฝ่ายขาวหรือว่าจ่าเชียรก็ขอยอมแพ้ต่อเซียนป่องนะครับผม แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับมาตานี้นะครับที่ฝ่ายขาวทิ่มเบี้ยขึ้นมาเนี่ย ถ้าฝ่ายขาวไม่ทิ่มเบี้ยนะครับจะมีตาเดินเดียวเท่านั้นนะครับที่ทำให้เกมนี้สามารถเสมอได้ ผมจะให้เวลาท่านผู้ชมมองหาตานั้นเป็นเวลาสามสิบวินาทีนะครับหรือว่าถ้าท่านใดต้องการเวลามากกว่านั้นก็สามารถหยุดคลิปวิดีโอก่อนได้นะครับ เริ่มครับ หมดเวลาครับ สำหรับท่านใดที่หาตานั้นเจอนะครับ ก็ยินดีด้วยครับ ท่านเพิ่งพลิกเกมจากแพ้กลายเป็นเสมอได้นะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ต้องการรับชมนะครับ ตานั้นก็คือการเดินขุนนะครับ มาที่ขอไข่สี่ครับผม เพราะอะไรครับ เพราะว่าตานี้เนี่ยทำให้ฝ่ายขาวสามารถกินเบี้ยดำที่กอไก่สี่ได้นะครับ ถึงแม้ฝ่ายดำจะสามารถกินเม็ดได้ก็ตามเนี่ย ถ้าฝ่ายดำกินเม็ดมานะครับ ที่งองูสี่ ฝ่ายขาวกินเบี้ยครับ ฝ่ายดำไม่สามารถกินเบี้ยที่คอควายสี่ได้นะครับ เพราะว่าถ้ากินมาเนี่ย ฝ่ายขาวจะไม่มีตาเดินนะครับ เป็นตาอับครับ ก็จะเสมอกันทันที เพราะฉะนั้นฝ่ายดำเนี่ยก็จะเดินอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าฝ่ายดำเดินลงมานะครับ ฝ่ายขาวก็จะทิ่มเบี้ยไล่โคนนะครับ ผมยกตัวอย่างฝ่ายดำเดินมาที่จอจานห้าแล้วกันครับ ฝ่ายขาวทิ่มเบี้ยไล่โคนครับ และต่อมาเนี่ยขุนก็จะมาติดเบี้ยนะครับ ที่กอไก่ห้า โคนถอยลงมาครับ ขาวเอาเบี้ยหงายครับ และรอกลับมาจับกินเบี้ยนะครับ ถ้าโคนถอยมาที่คอควายเจ็ด ขาวก็เอาขุนติดเบี้ยที่กอไก่ห้านะครับ แล้วก็จับกินเบี้ยที่กอไก่หก เบี้ยที่กอไก่สามก็จะขึ้นมาหงาย และเกมในรูปนี้ก็จะเสมอกันนะครับ ถ้าขุนหลบขึ้นมาที่คอควายห้า ขาวก็ลงขุนนะครับ มาที่ขอไข่สาม ดำเอาโคนมาที่กอไก่ห้า ขุนหลบมาที่คอควายสาม โคนลงมาที่กอไก่สี่ ขุนขาวก็หลบออกไปเลยนะครับ แล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกนะครับ ถ้าขุนดำพยายามตามมาครับ ขุนขาวก็ติดขึ้นมาครับ แล้วก็เอาเบี้ยขึ้นมาเล่นนะครับ โคนกินมา ขุนออกมาเลยนะครับ ขุนขาวไหลมากินเบี้ยดำที่ยอหญิงห้า แล้วก็เอาเบี้ยตัวที่ยอหญิงสี่เนี่ยขึ้นมาหงาย และในรูปนี้ก็จะเสมอกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเดินขุนขึ้นมานะครับ ที่ขอไข่สี่เนี่ยก็เป็นตาที่จะทำให้เกมนี้เสมอกันครับ แต่ในตานี้ฝ่ายขาวทิ่มเบี้ยขึ้นมานะครับ ทำให้ไม่สามารถพลิกเกมได้ครับ แล้วก็ยอมแพ้ในตานี้เป็นตาสุดท้ายครับผม เพราะว่าไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นต่อให้ดูนะครับ ฝ่ายขาวนี่เหลือตาเดินเดียวนะครับ ก็คือถอยขุนลงมาที่ขอไข่สี่ ดำเอาโคนลงมาที่ขอไข่หกครับผมเป็นการปิดนะครับ ไม่ให้ขาวขึ้นมาได้แล้ว ถ้าขาวเอาเบี้ยทิ่มไล่โคนครับ โคนมาลุกที่คอควายห้าครับ ขุนขาวพยายามหนีออกมาที่คอควายสาม ขุนดำไล่ต้อนนะครับ ขาวหนี ดำหนีไล่ต้อน ถ้าขุนดำหนีลงมาอีกนะครับ ที่จอจานหนึ่ง ขุนดำมาที่จอจานสามครับ และในจุดนี้เนี่ยขาวก็ไม่สามารถหนีออกไปทางขวาได้แล้วนะครับ เพราะว่าโดนขุนกับโดนเบี้ยเนี่ยปิดไปหมดแล้วนะครับ ขาวหนีมาทางซ้ายครับ ดำเอาโคนไล่กินเบี้ย ขาวหนีขึ้นมาที่คอควายสอง ขุนดำลงมาที่จอจานสองครับ ทีนี้ก็ปิดคอกแล้วนะครับ ขุนขาวไม่สามารถหนีออกไปได้แล้ว ถ้าขุนขาวหนีลงมาข้างล่างครับ คอควายหนึ่งหรือขอไข่หนึ่งเนี่ย โคนดำก็กินเบี้ยนะครับ ถ้าขุนลงมาที่ขอไข่สองเนี่ย ขุนดำก็บี้เข้ามาอีกนะครับ ที่งองูสอง เอาอีกครับ ถอยไปอีกครับ ขุนดำก็บี้อีกครับ ขุนขาวจำเป็นต้องลงแล้วนะครับ แล้วโคนค่อยกินเบี้ย ขาวหนีขุนขึ้นมา ดำเอาโคนบี้ลงมา ขาวลงมา ขุนดำขึ้นมาคอควายสาม ขาวขึ้นไปกอไก่สอง ดำมาขยับเบี้ย ขุนดำมาที่ขอไข่หนึ่ง ดำเอาโคนลงมากันไม่ให้ขุนออกก็จะลุกจน ขาวถอยขุนไป ดำเอาเบี้ยลงมา ขาวขยับไป ดำเอาเบี้ยลงมาหงาย ขาวขยับกลับมา ขุนดำมาที่งองูสาม ขาวขยับกลับไป โคนขยับไปที่กอไก่สี่ ขุนดำไปที่กอไก่สอง ดำมาที่คอควายสอง ขุนลงมาที่กอไก่หนึ่ง ดำเอาเม็ดลุก ขุนขยับ และเอาโคนลุกจน หากคุณชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปถัดๆไปได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ